มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โพสต์คลิปแถลงการณ์เมียโรเบิร์ตขอร้อง วิกฤตจริงๆ บอลเผยปาฏิหาริย์ต้องมีค่ะ แจ๋วภรรยาของโรเบิร์ต สายควันนะคะ ขอขอบคุณทุกความห่วงใยทุกกำลังใจที่ส่งให้สามี เผยสามีไม่ได้ห้ามเยี่ยมนะคะ ไม่ได้กีดกันแต่เราอยู่ในช่วงวิกฤตจริงๆ ขอให้ทุกท่านเข้าใจทีมแพทย์ ทีมแพทย์เองกำลังดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ หลังจากวันนี้ของงดเยี่ยมเราเองต้องทำตามคำสั่งของแพทย์นะคะ ให้พี่โรเบิร์ตได้พักผ่อนเต็มที่ ให้ออกซิเจนตลอด คนมาเยี่ยมต้องถอดออก ระดับออกซิเจนลดต่ำเป็นอันตรายได้ค่ะ หมอให้เราเคร่งครัดเรื่องนี้ เขาร่างกายอ่อนแอ จะติดเชื้อได้ง่าย ทั้งในปอดแล้วก็กระแสเลือด หมอห่วงตรงนี้ค่ะ ทางด้านบอลเชิญยิ้มนะคะ ได้โพสต์คลิปแถลงการณ์พร้อมกับเผยว่าปาฏิหาริย์ต้องมี เราอยากให้พี่โรเบิร์ตดีขึ้นให้พักผ่อนเต็มที่ ตามคำแนะนำของหมอ ที่ให้พี่เบิร์ตพักผ่อนให้มาก ซึ่งตอนนี้พักน้อยมาก หากใครอยากมาก็เอาของมาเยี่ยมมาฝากได้นะคะ แต่ว่างดเจอพี่เบิร์ต บอลกล่าวค่ะ พร้อมทั้งเผยคลิปวิดีโอของโรเบิร์ตขอบคุณทุกกำลังใจ พร้อมเผยว่าของงดเยี่ยมสักระยะให้ทีมแพทย์ทำงานอย่าโกรธกันนะครับ หากหายป่วยแล้วจะแจ้งให้ทราบค่ะ บอลเองยังโพสต์ภาพล่าสุดนะคะ บอกว่าชีวิตเองไม่มีอะไรแน่นอน จงหลับไปพร้อมกับใจที่มีความหวังว่าพรุ่งนี้ต้องดีขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ